สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการทำงานของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถบดย่อยเก่าญี่ปุ่นนะคะ ระบบเกียร์ก็จะเป็นหนึ่งเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้าเรากระตุกติดแล้วนะคะ ก็ดันโช้คเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาบดกิ่งมะขามนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคันเร่งเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นเดินหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งค่ะ ล้อหลังตรงนี้เราทำให้ใหม่นะคะ ก็สีเดิมๆเลยนะคะ จากเก่าญี่ปุ่น เครื่องยนต์จะเป็นของมิตซูบิชินะคะ คันนี้ก็ หกจุดสาม แรงนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสับใบมีดนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวดึงนะคะ ดึงไม้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาบดกิ่งมะขามกันค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ลูกค้าบางคนก็เอา เอาไปใช้ในกิ่งสลักนะคะ กิ่งมะขามมันจะเป็นเงี่ยงนะคะ เราก็ต้องคอยดันช่วยนะคะ ฟันเฟืองมันจะมีสองชุดนะคะ หยาบกับละเอียดนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ ว่าจะเลือกหยาบหรือว่าละเอียดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขั้นตอนการดูแลก็อย่าปล่อยให้น้ำมันน้ำมันเครื่องแห้งนะคะ น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ทางร้านก็ถ่ายให้แล้วค่ะ ส่วนน้ำมันในถังก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ ถ้าเป็นเก้าหนึ่งมันจะกัดพวกสายนะคะ จะไม่แนะนำค่ะ เวลาเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ก็ปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ